มาดูการทำขึ้นปาล์ม ของ พี่น้องชาวภาคใต้ ตอนจากรถไฟ รถแตนขึ้นรถ รถคันนี้ทุกได้ถึง 6-7 ตันเนาะเจ้าของโม โอ้ยคนยกปาล์มหล่อจริงเว้ย คนยกปาล์มนี่หล่อมากเลยครับ หล่อจริงๆเลย เอ๊ะเมื่อปีแล้วเป็นเจ้าบ่าวปีนี้มันขึ้นปาล์มแล้ว รถเขาทำเองรถเขาเป็นรถ สั่งต่อใช้เครื่อง140แรงม้า โอ้ยไม่ใช่140ขอบคุณที่ติดตามชม